สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆค่ะ วันนี้เข้าครัว เมนูเช้าๆผัดกะเพราหมูสับ อันนี้กระเทียมว่าจะเจียวใส่ไข่ตุ๋น พริกตำเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะมาทำไข่ตุ๋นก่อนค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ไข่3ใบ อันนี้เราก็จะใส่ซอสแม็กกี้ ใส่รสดีไปหน่อยนึงค่ะ ก็ใส่น้ำสต๊อกที่เราต้มไว้ อันนี้เราก็จะเติมน้ำปลาหน่อยนึงค่ะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็จะมาใส่ซึ้ง ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ สุกแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะมาเจียวกระเทียมใส่ไข่ตุ๋นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นเช้าๆของเรา พร้อมเสิร์ฟ น่ากินไหม อันนี้เราก็จะมาทำผัดกะเพราหมูสับต่อค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสแม็กกี้ น้ำตาลหน่อยนึงค่ะ รสดี เติมน้ำปลาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูสับ